อ่าสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการทำนะครับ ปลอกคอนะครับกันเกานะครับเวลาสัตว์เป็นแผลใช่ไหมครับจะไปเกาจะไปเลียตรงแผลนะครับนี่เราทำปลอกคอนะครับกันเอาไว้แบบนี้นะครับ หมดสิทธิ์เลียหมดสิทธิ์เกานะครับนะยิ่งเกามันจะยิ่งเน่านะครับนี่มาดูนะครับวิธีการทำนะครับในกรณีฉุกเฉินนะครับนี่นะครับผมนะครับไปค้นนะครับเจอแฟ้มนะครับแฟ้ม เอ สี่ พลาสติกแบบนี้นะครับนี่ นี่นะครับกางให้ดูนะครับ นี่นะครับตัดเป็นลักษณะตัว C แบบนี้นะครับนี่นะครับตอนแรกนะครับแฟ้มจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมนะครับแล้วก็เปิดได้อย่างนี้นะเราก็ตัดเว้านะครับฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะครับให้เป็นโค้งนะครับดูลักษณะนะครับง่ายๆนะครับตัว C แบบนี้นะครับนะแล้วก็นี่นะครับผมขอแนะนำนะครับหุ่นนะครับ <laughs> หุ่นของผมนะครับนี่ น้องจิ๋วนะครับ ไม่จิ๋วนะครับนี่ใช้ได้นะครับนี่นะครับไม่จิ๋วสมชื่อนะครับอ่ะดู นะนี่นะครับ พอตัดมาใช่ไหมครับ นี่นะครับ ตัดได้ลักษณะแบบนี้นะครับลงทุนแค่เจ็ดบาทนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับนี่นะครับ แล้วเราก็สวมนะครับ นี่นะครับ อ่านนะครับ ดื้อจริงน้องจิ๋วนะสงสัยจะสงสัยจะง่วงนอนนะครับนี่นะครับเห็นไหมนี่ก็จะได้แล้วนะครับไม่ต้องไปสั่งซื้อนะครับเสียค่าส่งนะครับนะหาร้านใกล้บ้านนะครับซื้อแฟ้มมาหัวหนึ่งนะครับได้ละนะครับแล้วก็อาจจะถ้าใช้เป็นแม็กกลัวมันจะทิ่มนะครับเดี๋ยวเอา เป็นด้ายกันแล้วกันนะครับเย็บนะครับนะครับตรงนี้นะครับเย็บเข้าหากันนะครับเย็บตรงนี้ นะครับ เข้าหากันแบบนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็เอามาสวม นี่นะครับ อืมน้องจิ๋วกลัวนะครับนี่ก็จะได้แล้วแบบนี้ นะครับไปน้องจิ๋วน่าสงสาร นะครับนี่นะครับ นี่นะครับเหมือนหมัดผมเป็นหัวสัตว์แล้วกันนะครับหัว น้องแมวนะครับนี่แบบนี้นะครับ นี่นะครับเย็บเข้าหากัน ครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะใช้เชือกนะครับเจาะรูแล้วก็ใช้เชือกนะครับเพราะว่าใช้แม็กเดี๋ยวมันจะทิ่มนะครับ นี่นะครับอันตรายกับสัตว์เลี้ยงได้นะ โอเค อืม อืมไปนอนสงสัยรำคาญผม นี่นะครับเจ้าจิ๋ว บ๊ายบายสวัสดีครับ